โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man นะผมหลังจากห่างหายจากวงการไปนาน หายไปเกือบเดือนนะทุกคนก็กลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ซึ่งมันมีตัวละครใหม่เข้านะครับผมมันชื่อว่า มอสเคียโตนะครับผมหรือเปล่าวะแป๊บนะครับผม อ๋อ มอสคิโต้นะครับผม พูดเป็นกาแฟเลยผม ก็ช่วงนี้เป็น ช่วงกิจกรรมครบรอบฉลอง1ปีของ One Punch Man นะผมเราสามารถมารับของได้นะผมถ้าเรา login ครบ30วันนะผมเราจะได้ ยูนิฟอร์มชุด costume ของโซนิกฟรีนะผม ก็ login ให้ครบนะผม30วันแล้วก็มีกิจกรรมนะครับผมเฉลิมฉลองนะครับผมวันที่1จะได้ตั๋วดำทั้งหมด10ตั๋วนะผม วันที่2ก็ตามนี้เลยครับผมวันที่3วันที่4 5 6 7ครับ ก็สามารถไปรับกันได้นะครับผม ประเด็นสำคัญวันนี้ก็คือเราจะมาสุ่มนะครับผม มอสกิโต้ นั่นแหละผมเรียกสั้นๆว่าไอยุงแล้วกันนะผมซึ่งตั๋วที่ผมเก็บมาทั้งหมดก็จะมี120ใบนะผมซึ่งเป็นตั๋วฟรีนะ ไม่ต้องมาถามว่าแบบเอ้ยพี่เติมไปเท่าไหร่ไม่ได้เติมนะผมอันนี้เป็นตั๋วฟรีซึ่งเก็บมานะผมเรามันสายฟรีนะผมใครอยากดูสายเติมนะผมก็เยอะแยะนะผมใน YouTube นะผมใครอยากดูสายฟรีก็เข้ามาดูช่องนี้ได้นะวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าประมาณ120ไอตัวยุงเนี่ยมันจะออกหรือเปล่านะผมซึ่งผมเห็นรีวิวในต่างประเทศนะเซิร์ฟต่างประเทศมันโหดมากนะผมตัวนี้ผมก็อยากจะได้มันมาเล่นเหมือนกันนะครับเรามาสุ่มดีกว่านะผมมา10ใบแรก ปึ๊บ หากไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่แบบฉันตัวอะไรวะ โอ้โหไอ้ซันนี่ โอเคผม10ใบแรกผ่านไป10ใบต่อไปนะผม ไม่เอา SR ผมไม่เอา SR อยากได้ SSR เหลืองๆอยากได้เหลืองๆอ่ะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ต่อไปผม ไป30ใบแล้วนะ30ใบแล้วนะ โอ้โห ฟุกเคเก่าแล้วผมโอเคไม่เอาดิ มา40ใบเฮ้ย พวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้แล้วไอ้นั่นหรือเปล่าวะไอ้ ฮาชูล่า แน่ผมว่าละ มันมาตัวที่3แล้วนะ มาโคตรเยอะเลย โอ้โห โอ้50ใบผม50ใบละ ไออันนั้นอะไอหัวแข็งๆอะ โอ้โห SSR มาอีกตัวได้ไหมครับ อย่ามาเกะกะ ใช่ ใช่ อย่ามาเกะกะ <laughs> หมายถึงพวก SSR อย่ามาเกะกะนะผม โอเค ต่อไปผม เปิดไป SSR ออกโคตรเยอะเลยครับผม เปอร์เซ็นต์มันน้อยนะ ไอพวก SSR SR จะออกเยอะ แต่ R เนี่ย คลาส R เนี่ยออกโคตรเยอะเลยครับผม โอเค ต่อไป เหลืออีกประมาณ5รอบนะผม โอเค ในอนาคตจะทำลายแก ไซบล็อก จีนอสนะผม จีนอส อีก5รอบผม อีก5รอบ มา ต่อไป โอ้ย ไม่มาหน่อยเหรอครับ ไม่มาหน่อยเหรอครับ ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะ ลุ้นอยู่ว่า ไอยุงมันจะมาหรือเปล่านะผม โอเค อีก4รอบครับผม เฮ้ย เริ่มร้อนแล้วผม เริ่มร้อนละ ไม่มาจริงดิ บางคนสุ่มประมาณ100กว่าใบก็ได้แล้วนะ มันอยู่ที่คนหรือเปล่าวะ ตัวผมก็ไม่ใช่โหดนะ แค่พลังรวม 400,000 กว่าเอง โคตรน้อยเลยผม อีก3รอบผม ต้องมาแล้วแหละ จังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ โอ้ ไม่มาหน่อยครับ ไม่มาหน่อยละครับ บูไฟ บูไฟ อีก2รอบผม มา ฉันได้รับแค่ผู้ที่แข็งแกร่ง ใครวะ ใครวะ โอ้โห อะโตมิก อะโตมิก มาทำไมครับ มาทำไม โอ้โห ผมว่าไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ ผมว่าไม่ได้ว่ะ โอ้โห ยุงร่างสอง ไม่ใช่ยุงมึง มึงจะมาทำไมเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยผม <laughs> เรียบร้อยผม ไม่ได้นะผม 120 ใบ แต่ SSR มานะ SSR มา2ตัวครับผม ก็ถือว่าไม่คุ้มนะผม มันต้องสุ่ม 180 ก็คือ 18 ครั้งนะผม ถึงจะการันตีนะ แบบการันตีได้แน่ๆนะผม ซึ่งตอนนี้ผมสุ่มไป 120 ครั้งนะผม เดี๋ยวก็ ไม่รู้อ่ะ ไม่น่าแหละ ผมไม่ค่อยได้เล่นแหละ ผมมาช่วงกิจกรรมเท่านั้นแหละผม โอเค ก็สามารถมารับตรงนี้ได้นะผม สุ่ม 10 ครั้งก็จะได้เซตนี้ไป สุ่ม 30 ครั้งก็เซตนี้นะผม สุ่ม 50 ก็เซตอันนี้ สุ่ม 80 สุ่ม 120 ผม แล้วก็สุ่ม 180 การันตีนะผม 1 ตัวนะผม อ่ะ ก็ หลายพันอยู่นะผม ผมไม่ค่อยได้เล่นผมก็มาแบบสร้างสีสันแค่นั้นก็พอนะผม ซึ่งวันนี้เราก็ได้มา2ตัวเป็น คาบุโตะนะผมอ่ะไอ้ด้วงอ่ะอาชูราคาบุโตะนะผมอ่ะซึ่งผมก็ สามารถเอามาอัพเป็น4ดาวได้นะผมแล้วก็อะโตมิกก็อัพเป็น4ดาวได้นะผมก็นั่นแหละ ถือว่ายังมีสิทธิ์ได้ SSR อยู่ครับผมอ่ะอย่างน้อยมันก็มาแหละแต่มันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะผม แล้วก็พีคสุดก็ไอยุงอ่ะ ไอยุงร่างแรกเนี่ย โอ้ยเจ็บช้ำผม ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็คลิปแรกก็จะเป็นแบบคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็มาแนะนำมาบอกเกี่ยวกับกิจกรรมครบรอบฉลอง1ปีของ One Punch Man นะผมสามารถไปรับของได้นะก็มีตัวละครใหม่เข้านะผม Mosquito Girl นะผมก็สามารถมาสุ่มกันได้นะผม การันตี180นะก็ประมาณ18ครั้งนะผมใครมี มันนี่ก็มาสุ่มได้นะผม ใครสายฟรีก็เก็บนะผมเก็บหอมรอมริบนะผมเก็บเพชรแล้วก็ไปซื้อนะผม ก็ทำเหมือนผมนั่นแหละผมก็เก็บเพชรแล้วก็ไปซื้อตั๋วมาสุ่มเอานะผมไม่ได้เติมสักบาทเลยนะเกมพวกนี้ ผมไม่ค่อยได้เล่นแหละ ก็จะเล่นพวกกิจกรรมของฟรีเท่านั้นแหละนะผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมใคร เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเวลามีคลิปใหม่เข้ามาก็จะได้แจ้งเตือน ดูพร้อมกันนะผมอ่ะ ช่วงนี้ก็ ใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะ อาจจะคลิปอาจจะไม่ได้ลงแบบถี่ขนาดนั้นนะผมก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ2คลิปนะผมอย่างต่ำนะครับผมโอเคนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรให้ผมรอติดตามได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เรียบร้อยผมไม่ได้นะผม120ใบแต่ SSR มานะ SSR มา2ตัวครับผม ก็ถือว่า